สวัสดีสวัสดีพี่ีเอฟซีเหมือนคนเดิมวันนี้ก็พบกับช่องของอิมหน้าสาวน้อยลองสารวันนี้ทุกคนหอมมาอยู่ตลาดใหม่ซึ่งที่มาซื้ออย่างข้าวสาทีซีมาซื้ออันอันขี่เป็นสูงสูงเอสอันทุกคนเดี๋ยววันนี้ยังบอกเขาซื้มาซื้อเกือบเลยรองเท้ารองเท้าเนาะแบบซึ่งเกี่ยวไว้ดองเอป,ปปี้ซึ่งซิจัดในวันที่เสารสองนี้ทุกคน,<ม>นเดือนสามวันที่เสาร์สองวันนี้ต้องดิมเพียนพลาเนาะหลังจากเลิกงานก็แบบมาเลยนี่ เห็นแลิกละเห็นแล้วละะใช่เอากันเระลึกเลยดิแล้วก็เฮียนเลิกเลยดิผมก็แบบมาตลอดตลาดอุ้ยมีเสียงเพลงแม่ทุกคนไปเดี๋ยวมาเริ่มกันทุกคนว่าเฮาสิได้เกิดแบบไหนไปเนาะอ้วนไว้ส่งนี้เป็นอ้วนทุกคนมือนั้นไม่เวิร์มมาว่ะเกิดราขอแพงแพงแสนสองแสนนี่ก็แบบโอ้แสนหนึ่งด้วแสนคือแสนคือสองแสนขไม่เป็อไงไปทุกคนแพงโคตรเลยแล้วเบอร์วาเฮาสิได้รุ่นอย่างแด มีเส้งนี้มันตลาดไหมฮะในหานี่เดี๋ยวเป็นในหานี่ก็มีะเบอันเป็นสุบอบอแมนแบบน้นวงเอ้เสุดอาเละเไปไปบึงกองนี่ไปไม่เชียแบบไหนไมเป็นรแล้วมาเ่ตเรียบเรียบดูวะสิ้นสีบัวเสื้อสีขาวแล้วเอาให้มันเข้าโทน ก็สิหลายฮะอันไหนไปบ้างเออะงามไหยแบบน่าเบื้อน huh? so ี่โซนกิบเรียกเอาวะและกิบวะ เท่าไรนะต,ววตะวันทุกราดินี่ทุกคนเมื่อกี้ต้องดิมได้อน,นี้มาตั้งหือเป็นคนที่แบบอย่างก่อดไซส์แบบมันเสียง่ายนะแล้วก็เลยเออลองซื้อมาทำได้แบบได้นี่กริงสองอันกินได้ตันนี้เหมือนของไอเด้าแต่ของไอยดาจืดตัวไปไปต่อดาสรุปองมาซื้อเกิดมาซื้ออย่างสรุปผมมาซื้อเกิดมาซื้อไรครับเนี่ย ไปกันต่อไปอันนี้เ่าค่อยมีเนาะ,ะแบบเป็นเกือบสัญญองแม,เว,มเวอร์ไม่เอ่ยว่าอย่าเอายองสูงเลยเด้ไหมเวอร์มาอันไหนนี่เบรดิมเรนนี้เนาะบริสเทีย์อ๋นนอเนาะ,นนะมันอันนั้นพอดอันไรเครื่องกระหลายเลย แบบเครื่องเล็กน้อยเครื่องอย่างกับอิกนะคะฮะมาห้างขายนี่พออะไรนอมาโอ้งมาละยังบคึ้งใจต่อเขาเขาไอกว่าเป็นส่วนทางพุนเทธร์อ่ะเกือบนไหนว่าเขาจะเอาพื้นต่ำอ่ะบัว นี่แบบนี้เลยนะจอมนึ่งไม่ค่อยมากแบบสูงเลยเอาแบบ,แบ,บต,ต่ำก็มีนี่ชอบแบบไหนชอบแบบไหนนี้ก็งามเอาแบบจะชอบแบบนี้ป่ะมันก็แบบเลื่อมเข้ากับสิ้นอยู่เลยเพราะว่าแบบเป็นคนใส่เกือบสัญญาว่าเป็นแต่สิล้มซะว่ะ สีนี่งามถ้าสีดำกับงามมันแบบไปสะท้อนกับแสงอยู่ในงานดิมันน่าจะเลื่อมหึจะแบบไหนล่าสุดจะของฮานแยก็บว่าโอ้ใครเป็นเอ้ย์ใครเป็นน้งองละ <c oughs> งาน <c oughs> งานมีได้ <c oughs> จเจ้าเหรอ่เจ้อ ได้ว่าสี่นั้นูเตว่าแมงก็เบอคนอืนมาอยู่นี่โต่วอาแมงก็เบอันมาอยู่นี่ฮึูกห่าได้เอะไรเนี่ยได้งเนยองทำไมมา มันเบิ่งคือแบบตีได้คือชิ้นใหญ่กว่าเลยอะใช่พอดีอยู่อะเอ้ยโอเคตามักอันนี้มีเจสันสูงใช่ไหมทุกคนเฮดควรที่น้องดาซื้อคือแบบได้ใส่ไปแค่งานนะใช่วหมใส่ไปวันอื่นเพราแมนมีแต่แบบอันใส่ไปงานเดียวแล้วก็จุบได้ใส่เกือบเป็นมีมันดียังนั่นก็คือใส่ไปทุกที่ได้ ล้วแตใสรถห,หลายๆรถแห<อ>่โ<ม>อ,อ้ไม่สิปเป็นใหญ่ไวเป็นนั้นถ้าบาวบโซเดียมย <laughs> ได้อยากได้เบอร์40 3 8ม9ปมเกคือกันมาเลย ไแม่เดี๋ยวไม่กันชิยานอีกอ่ะตามีดีบนี้เถือคือเกิดผ้าเลใส่อยู่ห้านวพอดีบาดไปาไปใส่มือสองมือหื้อใหญ่ออกอ่ะเก้าสิบห้าคนเก้าบเก้ิบนดุไทยเก้บเอ้ย สายโอนโบุบเงินสดสอนรุนนี้แลเด็กสมัยใหม่ค่ะสัญญาณโซ่ๆเลยปินล็กค้องเลักค้องยับร่อยเอาะไอ้กันยังบ่ถึงใจ มันมีแต่แบบสูงแล้วแบบมาเบอร์มือไว้เห็นแต่แบบสูงกันหรอมาเปบนแต่ว่ามือโอเคได้แล้วต้องดิมที่แบบเป็นคนซอกเกือบยากที่จะเพราะว่าแบบคอยถูกใจอีกอย่างเลยไปต่อทุกคนล่าสุดน้องดาได้เจนเกือบยอดสมองแล้วน้องดิมบได้ไปไปไปทุกคนเสื้อบ่อเลาะเป็นสมองดิมบได้ยัตงในด่าขี้ฝุ่น ตอนนี้มาขับไปดีน้องดีกับน้งเฮียนหนังสืออยู่อ่านอ่านหนังสืออยู่เดี๋ยวมึงค่ไหนก็ด่าด่ามาบอกแบบเกือบมีตัวนี้น้อยแบบเบอร์ซีซิมแบบทุคนแบบนี้น้อยแบบดิ่มซุปใส่บอกบรเวณตั้งรอเลยเข้าได้สามนิ้วแบบนู้นด่าสินเอ๊ะสิ่งนี้ใหญ่ไปไหมเพื่อนแบบนี่อย่างุะซุปเกือบไปทุกคนเบอร์ซีซิมบอกเข้าได้สามนิ้วแบบเกือบแบบน้อยมากเต็มเกือบเลย เบอร์สี่สิบอันโบย่ายสัเกือบแล้สมมตินอนไหนเนาะแบบเกือบพวงเง้เนาะอันวะนอนอันอีแบบเหลือเชื่อหนิใส่บุได้แบบโอ้โหไม่เคยมาซอกซึ้งเลยใส่เกือบเกือบแตะไปถูกไหนี่ก็ว่าไาบางนีกันไปนี่โอ้ยเก็บขึ้นนี้ทุกคนน้องดีสบายดีเด้สบายดีเด้บอกระดุมนิบแล้วดีสบายดีแนี่ยดีสบายดีสบายดีทุกคนแน่ อันนี้เพจคลิปนะมูสบายดีวะเออเร็วๆบายดีทุกคนสบายด,ด,ดีทุกคนเอาลงยูทูปเลลงยูทูปเลยแบบไปไปเง่ายไปเนาะเมืออม่อยเนาะเมือ่อยปะเมื่อยปะนะจับเองเอ้ยรถชิต่ำโอ้ดิรถไปค่อยค่อยค่อยค่้รขับเร็วอ่ะ บายนมาขับเร็วอะให้ดิมขับบ่ิ๊้้ดิขับล้กีกินน้ำปันดิดียิบซื้อกิให้ซื้อกิบมนเไปไปได้ป่ะซื้อกิ๊ป่ะบไปไปขึ้นรถหลังจากหาไดิแล้วมาวกินน้ำปันแซบบอดิมซื้อให้ไปดิงๆไดูแซบบอนะ ขึ้นขึ้นขึ้นเนื้อขึ้นมีนะน้อยอ่ะทุกคนตอนนี้ก็ในห้อนเหงื่อนอนๆได้ไปฮับไปดีอย่างว่าดีอย่ามาได้ถ้าดีแก้เครื่องนะห่วยตอนนี้มีแต่น้องดาที่เกือบทุกคนไม่ได้กิ้งในน้อยอ่ะแบบเบอร์ซีชิปแบบแบบแบบเปลือกสามนิ้วแบบนี้เลยเนาเราแบบเท้าแบบคนใส่แบบป่นสามนิ้วทำยังไงเนาะแบบน้อยลงมาแบบต้องดีมาใส่ได้แต่สองต้องต้องได้ อด<ว>่อัเ็นตดเป็นอ ah, ่ะเบิ <nossos viewers> ้ง <deaf> บุเห็นซ้ำแบบนั้นใดทุกคนน้องดีมซ่วซื้อชุดเด็กซ่องมาได้แบบทุกคนเราจะเอให้เปิ้ใช่ปะดีกวาดีเพราะเขาบอกไปค่ะันมีนน้อย้จรงเนยทุกคนวางกลางไรอย่างแบบถ้าวันดีเองที่ใสได้อยู่นะว่า มันก็ที่เข่าอยู่ทุกคนมึงไหมแกลแกลแกลนิ้วโปหายเบิดในกระเบื้อกินเบิดมีทุกคนเอ่าตัง้งกันเลยโอเคทุกคนน้นเบืาอเท่าไหร่บอกด้วยแสนสาวไปดีมนได้กรีบกับเ้อตังเร้ยแสนสามสิบพันแล้วก็กลับมาสื้อิบแปันซื้อน้ำไปรีจอกสิบพันทุกคนน้องได้น้องได้เบแสนสามิบแปดพันกิบน้องดีบกลับมาซื้อน้ำไปน้องดีจอกสิบพันกรีบนะน้องดีแบบ เออได้อย่างก็้อนขึ้นเอ้ยุ้ยอยากให้ได้ขับต่อได้ขับไว้แต่ได้ค่อยๆขับพี่น้องโอเคค่ะคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วคนมาต้องดีตรงด้านหน้าเขื่อนปะมันคือมันคือมันคือบ่คือเล่นตาบ่คือบ่คือเอ้ยมือซ่าก็บันคือมือขวาก็มันคือหน้าวใหญ่ไรไงครัวตาน้อยพอ โอเคเราก็ทุกคนปะไม่อยากเพราะอยากเขี่ยววงงามเออเขี่ยวรูเข้าไปในโอเคโอเคทุกคนกินนี่ประมาณนี้เลยทังนีกับเรได้อย่างเลยเพราะว่ามันมีนิกกิ้งเนาะไอ้คนแดงแดงไอ้หัวฮึโอ้ยแม่เวรว่าคือติต้องดิวแล้วโซเกือบยเน่าฮะี่ยเอออยาวมาเป็นยังไงแล้วอาอย่าง นี่ทุกคนดดไดีสังหูคู่หนึ่งแล้วก็อันนี้ซื้อมาคู่ก็ใส่อันที่สองอันนี้นะสีคือลายสันวะแมนหื้ไอสกินคนละสนจริงจริงแล้แก้ของพี่ยังมันโออกอยู่แล้วเอ้ยะไรแกมันแกใส่ใส่สวยมันมันออก้มันออกเรอดีเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก right. okay. okay, so well, okay. so okay, so ็คิดประมาณนี้เลยลงมาเดี๋ยวใส่ก่อนทุกคนได้ดิมไอ้ขี้ขี้ดื่มมาแก่ของเราอแก่ใหญ่จริงะตีนยืนมากันแบบนั้นแล้วออทุกคนเป็นพยานได้เป็นพยานได้คลิปก็เห็นเป็นพยานได้ว่าไอ้ดิมแก่ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทุกคนอะเออทุกคนนั่งดิมหน่อยบันได้เกิดว่ะมันตีนยืนกว่าใหญ่เหมือนนั้นเลยเเป็นยังเด้อ ไม่ยงองะซักเกืบยแยกแกเลยดอกไอดิมจะ่จจย,ยังไปอ่ะอดิทนสทุกคนข้านายดินบ,บ <c> h <oughs> มเกอแพ้กะิอยเกอไปดิแตีว่าเสียสิบัวยดิจะเข้าบรเข้าเลยนะจงจอก,อกจะให้เบิ่งปะทุกคนเกิดบันนี้ยังยดเลนี่เวลานี่สิแยงแรงรทธ มาเดินลงมาคิทุกคอร์ดนะดีไหมคลิปนี้คือแกของน้องดาโอเคทุกคนทำแล้วคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยจะคลิปนี้ก็บเจนเนียรกับฟ้าพีเอฟซทุกคนเบอร์โฆษณาอยู่น้องดาด้วยนะคะจะคลิปนี้ทุกคกดไลค์ก็แซก็ซุบสะไขเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้คลิปต่อไปในที่สำคัญอย่ากดกระดิ่งเพื่อพาคลิปใหม่ง่ายจะสำรองดีวงดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพีเอฟซีทุกคนนะคะบ๊ายบายจะรักหน้าค่ะบ๊ายบายน้องดีบวไดา